สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิชาแนล
เอาอันนั้นเอาไว้ยังไม่ยักษ์นะแม่
เราก็มาดูทีมช่างทำงานอยู่ตรงนี้นะคะ
ไม่กันเหยียบแน่เห็นว่ากระไดโอ้ยเนาะ อ๋อหนาเดี๋ยวเนาะตัวนี้เนาะ
เราก็
กันเดียวอย่าง
อยู่ห่างๆ
ฮะ
แดดมันแรง
หนาไม่กว้างเอ้ยคืน เอาไม่ค่อยดีวะ
ซื้อไปทั่วที่ทั่วเดียนแล้วมาถามหา
ห่วย
กล้องหายไปไหนแล้วเอามานี่
แล้วว่าเออ ตั้งอยู่หันแล้ว
โอ้โหอีหยังบัดนี่
โตมเจ้าได้แล้วบอก
ว่าผู้ใดทายอยู่
ไอ้เส้นอยู่กลางมันวะ แล้วของพี่ชัยล่ะเส้นอยู่ไหน
เส้นอยู่กลางเลยพี่ได้ใช่เลย
พี่ครับเส้นอ่ะ
คลิปที่สองจะบอกว่าคลิปที่สอง
ผมดึงเสาไปพูดแล้ว
เอ้า ทำไมเหล็กทำไมรอยเหล็กมันไม่เท่ากันอ่ะ สี่เมตรมันต้องอยู่ตรงเชื่อมรอยเชื่อมอ่ะพี่ชัยไหนรอยเชื่อมอยู่ไหน
พี่ครับ
เออมันอยู่ตรงกลางไหมล่ะ
อันนี้ห้อยเสื่อม อันนี้ห้อยขีด
บอกแต่ผู้อื่นเจ้าของนะเฮ็ดหยัง
นี่เสื่อมกับขีดอยู่คนละจุดเลย
มากระสาย
เป็นไปไม่ได้
ฮะ
เป็นไปไม่ได้
ขีดไม่ขีดอยู่พี่
เออ
มันมีห้อยขีดมีความไหมครับ
โอ้ยเนาะเฮ็ดให้ข่อยงงนะเจ้า
ใส่ใส่
พี่ มันสิเอาห้อยเสื่อมอยู่ตรงกลางพี่ห้อยไม่จิกอ่ะมันเอาห้อยไม่จิก
ห้องมันก็ไม่เท่ากันเนี่ยถ้าพี่ไม่เอาตรงนั้นอ่ะเออสี่เมตรตรงนั้น ช่างพงวัดไก่โจ้น่ะสี่เมตรคือปลายเมจิกเขาอ่ะ
เดี๋ยว
แล้วก็เตะไปให้มันอยู่ตรงกลางแล้ว แล้วตัวล่างก็ต้องเอาตลับเมตรวัดให้มันได้สี่เมตรเท่ากัน
วัดตลับเมตรห้องนี้กับห้องนู้นก่อนนี่มันห่างกันเท่าไหร่
บ่ใช่กันเอาปลายมันก่อนก็ได้ครับ
มาหลายๆคนมาช่วยกันหน่อยเร็ว
บ่
เอาปลายมันก่อนบ่
บ่บ่บ่เอาตลับเมตรมาวัดเบิ่งก่อนสายสายวัดมาวัดเบิ่งด้วยมัน
สายวัด
สี่เมตรบ่ วัดห้องห้องต่อห้องอ่ะ
ไอห้องมันได้เท่ากับ
วัดห้องต่อห้องเบิ่งก่อน
ห้องมันได้สี่เมตรเท่ากัน
เออผมจะเอาเป็นหลักไปก่อน
ลุลุ
ลุยต่อไม่รอแล้วนะ
อือหือ
มันก็สิขยับประมาณนิ้วนึงอ่ะ มันห่างนิ้วเดียวนึง
แค่หัวข้อคลิปก็สนใจแล้ว
พี่พี่เล็งหน้าเสาลงไปเลยพี่ชัยอ่ะ ให้มันอยู่เท่ากันกับเขาตำแหน่งเขาอ่ะถ้าไม่ได้ก็เตะไปทางฝั่งนู้นนะมันเกินอ่ะ
ถึงมือกัปตันอีกแล้ว
นั่นละตรงเอสซีนั่นน่ะพี่นิ้วนึงพอดีเลยนะสี่เมตรนั่นน่ะ
เนอะ รอกัปตันก่อนนะ
เป๊ะเลยอ่ะ
กัปตันกำลังใส่ชุดรออยู่
นั่นละ
มันต้องไปทางไหนของพี่อ่ะ
เอานั่งร้านออกลง
ของพี่ชัยไปทางไหน
มามาฝั่งนี้ครับมาฝั่งผมครับ
เออเตะก็ให้เขาเตะไป
ไม่ต้องออกมันนิ้วเดียวมันหอดอยู่เตะเข้ามาเลย
ละเอานั่นละเตะนั่นละ
เตะเฮ้ย
ยังไม่
เออให้เตะไปให้ขีด
นี่นี่เอาเล็กหน้าสามนี่เอาเล็กหน้าสาม
มือมือหายข้างนึง
ละ
ใส่ข้างขวา
ไม่ใช่ไปวางไว้แถวโคนหินบ่
ไม่รู้ไปเผลอวางที่ไหน
ฮะ
ไม่รู้ไปเผลอวางไว้ตรงไหน ข้างนี้มันเป็นแผลด้วย
รถใครอะรถพี่เจนป่ะนะ
โอ้กระบอกเอาออกเอาออกว่าเป็นหยังนิ้วเดียว
ไม่รู้แม่ หนูถ่ายคลิปตัวนี้แหละหนูร้อน
ลูกคนแม่เพิ่นเหนื่อยได้
เป็นไรมา
ไปโหลดคลิป
โหลดไม่ได้บ่ ไม่มีสัญญาณ ถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ห่างๆ มองเห็น
ได้ไหม
ได้แล้วกลางแล้ว
กลางแล้วบ่
กลางแล้วกลางแล้ว
เอาบัตรบ้างไหมบัตรเนี่ย
โอ้พี่พี่แดงนะ
เจม
เออเออ ไอ้นั่นมันค้ำป่ะนะนั่งร้านมันค้ำเชือก
นั่งร้านสุดคือว่ามีนะ
เดี๋ยวหน่อยก็ท่านจะโหน
เอานั่งร้านไปตรงกัน แบบเออเชือกด้วย
อยากได้ร่มสีฟ้าทางโน้น
ไหนล่ะ
ไม่ต้องปาโท
เอาหนึ่งไงลมแม่ใครยกมา
ไม่ใช่ มันมีสองอันที่ เอฟ ซี ซื้อมาให้ไง
เอาไปจองไว้ข้างใน
ทีมช่าง มามาต่อย ลงมาไปเอาร่มให้หน่อยไป
วันได้ยินดอกกำลังเมย แดดก็ฮ้อน
อันนี้เบียดเขาน้อยนึง
อย่าไปเตะเชือกไหมล่ะบิดเข้าหาเชือกไหม
เดี๋ยวหน้าเนี่ยได้
จาก
อืม
เอากระเป๋าเมย์กันเด้อ
อืม
กลางเสาบ่เอากลางเสาบ่
ต้องคุณละห่างกันบ่
ไหนบ่
เจ้าอยู่ใกล้เรื่องนี้ก่อนจะมา
กลาง สี่เมตรกลาง
ไม่พี่แต้มก่อนเลยถ้าของพี่ได้แล้วพี่แต้มเลย เอาก็ต้องลองก่อน เอาที่เราห้องไง ให้เขาได้ใส่
พี่แดงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ากินแล้ว
อะไร รูปบ่
คิดถึงใช่ไหม พี่เจน คิดถึงใช่ไหม
<laughs> สวัสดีค่ะ
บินออดหลอดเลย มากี่ชุดวันนี้ มากี่ชุดครั้งนี้
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ